บ่แล้วดอกพี่น้อง สวัสดีจ้า มื้อนี้อยากกินแกงหน่อไม้คักๆจ้ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่ไม้น้ำยานางจ้ะพี่น้อง ยามหน้านางก็น้ำยานางกระป๋องเนาะจ้า อันดับแรกเราก็เอาหน่อไม้ไปต้มให้จืดก่อนจ้า หลังจากนั้นก็มาใส่น้ำยานางจ้า ใส่ข่าตะไคร้แล้วก็ใส่บักพริกจ้า พริกโขลกหอมแดงกระเทียมจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ทำการเติมน้ำข้าวเบียร์ลงใจจ้ะพี่น้อง สูตรนี้เป็นการแกงสูตรแบบธรรมชาติเด้อพี่น้อง แกงสูตรบักเร่งด่วนจ้ะพี่น้องด้วยความหิว หลังจากนั้นเราก็เทหน่อไม้ โอ้บ่แม่นจ้ะ เทเห็ดหูหนูกับเห็ดฟางลงไปจ้ะพี่น้อง หรือจะว่าเอิ้นเป็นเห็ดเฟียงก็ได้จ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ทำการปรุงลงไปจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกจ้ะ หรือว่าน้ำปลาร้าจ้ะ ใส่ผงนัวลงไปจ้ะนิดหนึ่งจ้ะ หลังจากนั้นก็ใส่รสดีลงไปจ้ะพี่น้อง นิดหนึ่งจ้ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหนึ่งจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ทำการโคเร่โคเร่จ้ะพี่น้อง โคเร่โคเร่ให้เข้ากันแล้วก็เปิดไฟจ้ะพี่น้อง เปิดไฟแกงเลยจ้ะ สูตรนี้เป็นสูตรเร่งด่วนจ้ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆกินตามสบายคนไกลบ้านจ้ะพี่น้อง สไตล์แบบนี้แหละจ้ะ หลังจากนั้นก็ทำการปิดฝาจ้ะพี่น้อง ปิดฝาจนว่าเขาเดือดพู้นละจ้ะพี่น้อง ทำการคนจ้ะพี่น้อง คนดูๆเด้อจ้า คนบ่ดูข้าวเบียร์มันสิติดก้นกระทะจ้ะพี่น้อง หรือว่าติดก้นหม้อจ้ะพี่น้อง พยายามเปิดคนบ่อยๆจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็มาคนคนข้าวเบียร์จนสุกจ้ะพี่น้อง โคเรโคเรโคเรเข้าไปจ้ะ โอ้ยหอมพี่น้อง หิวข้าว หลังจากนั้นก็ทำการปิดฝาอีกรอบจ้ะพี่น้อง ปิดฝาไว้ให้ข้าวเบียร์เฮามันสุกเนาะจ้ะพี่น้อง แบบสูตรง่ายๆจ้ะพี่น้อง ผู้ใดเอาไปใช้ก็ได้จ้ะสูตรนี้ ง่ายที่สุดเลยจ้ะ แกงบ่พอยี่สิบนาทีก็ได้กินแล้วจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ทำการเปิดฝาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ทำการโคเรโคเรโคเรอีกรอบจ้ะ ข้าวเฮาก็เริ่มสิสุกแล้วจ้ะ ข้าวเบียร์เฮาจ้ะพี่น้อง น้ำก็สิได้เหนียวๆข้นๆหนืดๆขึ้นมาแน่ละจ้ะพี่น้อง คนๆๆจ้ะ คน คนเสร็จเราก็ทำการปิดฝาเหมือนเดิมจ้ะพี่น้อง ปิดฝาไปแล้ว บัดนี้เราก็เปิดมาอีกรอบจ้ะจ้ะ ข้าวเบียร์เราก็สิได้จั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ได้แบบข้นๆแซ่บๆหอมๆแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วก็ทำการชิมจ้ะให้ได้ตามรสชาติเรา พอชิมได้จานรสชาติเสร็จนะคะ เทบึ้มลงไปเลยจ้ะ ผักขาหรือว่าผักชะอมจ้ะพี่น้อง แล้วก็ใส่บักพริกโดดเข้าไปลงไปนำจ้ะพี่น้อง แล้วก็ทำการโคเรโคเร โอ้ยหอมฮีนฮีนพี่น้องเอ้ยหิวข้าว โคเรโคเรโคเรไปสักพักหนึ่งจ้ะพี่น้อง พอให้ผักขาหรือว่าผักชะอมเฮาสุกค่ะ ทำการปิดฝาไว้พี่น้อง ปิดฝาบึ้มลงไป หลังจากนั้นก็รอการกินเลยจ้ะพี่น้อง สุกแล้วจ้ะพี่น้อง เปิดผอบขึ้นมาแล้วจ้ะพี่น้อง คนขึ้นมาแล้วเป็นจั่งใดพี่น้อง ข้าวเบียร์ข้นๆ หอมผักขาพี่น้อง ตาแซ่บบ่จ้า มามาจ้า ผู้ใดมักกินแกงหน่อไม้นำกัน มากินนำกันเด้อจ้า แกงหน่อไม้ข้นๆจ้า ใส่น้ำข้าวเบียร์นัวๆ หลังจากนั้นเราก็ทำการเทเลยจ้าพี่น้อง เทไว้ถ้ากินเลยจ้า เทบึ้มลงไปเลยจ้าพี่น้อง ปาติโท เต็มถาดเลยจ้าพี่น้องเอ้ย มามาจ้า มากินนำกันจ้า เต็มถาดสวดโพโรเลยพี่น้อง ตาแซ่บบ่จ้า กินนำกันบ่จ้าพี่น้อง ผู้ใดมักกินแกงหน่อไม้มาเด้อจ้า คำข้าวใหญ่ๆจ้าพี่น้อง ต้วยเข้าไปเลยจ้า บ่ำแซ่บ